คำว่าอวิชชาเรามักแปลกันว่าความไม่รู้ แต่ถ้าเข้าใจเพียงเท่านี้ก็ยังไม่พอสำหรับการปฏิบัติ เพราะในทางปฏิบัติจริง ๆ อวิชชาไม่ได้หมายถึงไม่รู้ในเชิงความรู้ทางปัญญา แต่มันหมายถึงไม่รู้สึกตัว ไม่รู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะ หรือเรียกอีกอย่างว่า หลง 1. อวิชชาในชีวิตจริง ลองสังเกตดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นเช้ามา เราเดิน เรากิน เราทำงาน เราพูดกับคนอื่น แต่ส่วนใหญ่แล้วใจเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เรากำลังคิดเรื่องเมื่อวาน หรือกังวลเรื่องพรุ่งนี้ ขณะนั้นเองใจเราหลงไปอยู่กับความคิด หลงไปอยู่กับอารมณ์ นั่นแหละครับ คืออวิชชาในทางปฏิบัติ เราไม่รู้ว่ากำลังคิด ไม่รู้ว่ากำลังโกรธ ไม่รู้ว่ากำลังกลัว เพราะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว 2. อวิชชาคือเหตุแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายจึงเกิด แปลให้ง่าย ๆ ก็คือ เพราะเราหลงไม่รู้เท่าทันใจตัวเอง เราจึงไปสร้างความคิด ปรุงแต่งอารมณ์ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มของทุกข์ ทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่ไม่รู้ตัว จึงไปปรุง ไปยึด ไปต้าน ไปดิ้น 3. วิชชาเกิดเมื่อมีสติ ตรงกันข้ามกับอวิชชาก็คือวิชชาคำว่าวิชาในทางปฏิบัติไม่ได้หมายถึงความรู้เชิงทฤษฎี แต่มันคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม คือรู้เนื้อรู้ตัวในปัจจุบันขณะ เมื่อเรามีสติกลับมารู้กายรู้ใจของตนเอง รู้ว่ากำลังเดินกำลังกินกำลังคิดกำลังโกรธ เพียงแค่รู้ไม่ต้องไปแก้ไข ไม่ต้องขับไล่ เพราะสติไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการเห็นตามจริง 6. เหตุผลที่ควรฝึก เพราะเมื่อเราฝึกบ่อยๆ เราจะเห็นว่าทุกข์เกิดเพราะหลง แต่เมื่อมีสติทุกข์ดับเอง สติจึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นแสงแห่งปัญญา เป็นทางพ้นทุกข์จริง ๆ ใครก็ตามที่เข้าใจอวิชชาในทางปฏิบัติ จะไม่มัวแต่หาความรู้ทางตำรา แต่จะหันกลับมารู้กาย รู้ใจ อยู่กับความจริงในปัจจุบันขณะ สรุปว่า อวิชชาคือความไม่รู้สึกตัว วิชาคือความรู้สึกตัว ขณะใดที่เราหลง ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นั่นคือเรามีอวิชชา ขณะใดที่เรามีสติ รู้กายรู้ใจ นั่นคือเรามีวิชา ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว อยู่ที่รู้หรือไม่รู้ในปัจจุบันขณะนี้เอง ถ้าเราฝึกมีสติอยู่เสมอ วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่า การสิ้นอวิชชาไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือการกลับมารู้ตัวอย่างเต็มที่ในทุกลมหายใจเข้าออกของเราเอง ขอให้ผู้ฟังลองนำไปฝึกนะครับ ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอให้พร้อม เพียงแค่เริ่มรู้สึกตัวในสิ่งที่ทำ เริ่มจากกายนี้ ใจนี้ เมื่อรู้กายรู้ใจได้จริง ๆ อวิชชาจะค่อยๆจางหาย ทุกข์ก็จะค่อยๆคลายไปเอง นี่คือหนทางแห่งวิชา หนทางแห่งอิสรภาพของใจ ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ